นี่ไง ตอนนี้เราอยู่สนามบินเชียงรายนะคะ ก็แสงข้างหลังมันขาวทำไง เออ นี่ไง
สวัสดีค่ะ
เราอยู่ที่
ที่ สนามบินเชียงรายค่ะ
เราทำอะไรคะตอนนี้
ตอนนี้เรากำลังรอกระเป๋าลาก รอสักครู่
เราอยู่ที่ไหนคะพี่เมจิ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่เมืองกลาสค่ะ ออสเตรีย
แล้วตรงนี้คือที่ไหนคะ
ตรงนี้นะคะอ่านเลยค่ะ เป็นของยูเนสโกนะคะ ตรงนู้นนู่นบนนู่น
เห็นปะ
บนนู่นบนอีกเว้ย
บนอีกแล้ว <laughs> พอดี ก็คือตอนนี้ฝนตกค่ะ หนาวมาก อุ้ยพี่ตั้ม ตอนนี้เรากำลังรออาจารย์ซื้อตั๋วแทรม เพื่อจะขึ้นรถแทรมไปคณะพรุ่งนี้นะคะ เย่ แล้วก็เพื่อนๆหลายคนที่กำลังถ่ายรูป เย่ คน ถ่าย vlog นะจ๊ะ
พอแล้วหนาว
ถ่าย vlog สิ